ใครมีอาการมึนหัวปวดหัวนะครับมีบริการนะครับบริการน้ำดื่มนะครับ
อันนี้อ่ามาแล้วนะคะ ผ่านด่านที่บาเจาะ
ทุกคนนะครับ
ค่ะมีทาง เจ้าหน้าที่ทหารพรานนะคะ <laughs> มันจากตากใบมาจากตากใบ
มันมาจากไหน
อ่า อันนี้นะคะ น้อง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 ๆทหารพรานหญิงนะคะ เอา แล้วมีมีอีกมีอีกไหมที่ปั่น <laughs> อ๋อ มีอีกไหมอีกไหมจักรยาน ฮะ พี่ปั่นน่าจะหมดนะ <laughs> อ่าไหนไหนเนี่ยอ่าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยค่ะอ่าไหนไหน อ่าปรบมือหน่อยค่ะอ่าทหารพรานหญิงอ่า อ่าอ่าทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย เอาปรบมือหน่อยค่ะหันมาทางนี้หน่อย นะน้องมาถ่ายรูปด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยอ่าเดี๋ยวหันมานี่ยืนใกล้ๆหน่อยยืนใกล้ๆหน่อยยืนใกล้ๆหน่อยอ่ายิ้มหน่อย
ครับ
อ่า
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ ปั่นไวมาก <laughs> ปั่นไวมาก อ่าถ่ายกับพี่แยมเหรอ
ออก
ผู้การคะผู้การคะ
ข่าวไหมคะ ออกข่าวช่องไหนคะ
มาค่ะมาค่ะ
ออกข่าวช่องไหนคะ
มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวนะ
ก่อน
อ่าฮะอ่ะ อ่า
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลยครับ
อ่า อ่าอ่าสองแถวสองแถวมาตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ เอามามามาค่ะมาค่ะ
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าตัวเล็กอยู่ข้างหน้า
อ่าอ่า อ่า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 สองแถว
อยู่ตรง
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวจะชนแน่ ไม่ไม่ไม่
อ่ามาทางนี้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 
เออตัวเล็กอยู่
อ่าฮะ
สองแถวสองแถว
สองแถว
เออ อ่าสองแถวสองแถวอ่า
ไอ้ยาอยู่ใกล้คนสวย อยากอยู่ใกล้คนสวย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อยู่ใกล้คนสวยไง
อ่าฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
ทำไมอ่ะไม่อยากอยู่เลย
นี่นะน้องน้องถ่ายกับน้องน้องทหารพราน อ่าผู้การอ่ะผู้การ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 เห็นพี่ไหมคะเมื่อกี้เอาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง เอามาค่ะมาค่ะแล้ว อ่าบรรยากาศยิ้มแย้มอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนั้นครับรอสักครู่ครับ
มารับมารับตกลงมารับคณะนักปั่นมารับพี่แยม นี่นะคะน้องๆทหารพรานนะคะนาวิกโยธินนะคะที่ด่านก็มา อ่าคอย ต้อนรับนะคะนักปั่นกิจกรรมนะคะด้วยบรรยากาศนะคะที่อบอุ่นนะคะ
เดี๋ยวหนูไป
The Reporter จ้ะ The Reporter
อ๋อ
มีไลฟ์ใน The Reporter
รถรถค่ะรถค่ะ
เอ่ออันนี้ได้ให้มอเตอร์ไซค์ผ่านนี้นะคะตรงนี้เป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินนะคะที่ อำเภอบาเจาะอาได้ค่ะ นี่ท่านผู้การนะคะ
ขวานะผู้การหน่อย
อ่าผู้การคะเมื่อกี้มาทักทายมาต้อนรับน้องๆที่ปั่นจักรยานใช่ไหมคะมาให้กำลังใจนะคะ
สาวถ่าย ครับ ครับผมมา เดี๋ยวซ้ายซ้ายขวา
อ่ามามาค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเอากล้องพี่ด้วยกล้องพี่ด้วยบรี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  ขอขอ
มันจะมองไม่เห็นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็น
ข้างหน้านี้
อ่า
ฝั่งนู้นด้วยก็ได้
มามามาสองสามอ่ะค่ะ
ตัวใหญ่
นั่ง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 อ่ะนั่งนั่งนั่งยองๆอ่าโอเค
หมดค่ะแถวเนี้ย
อ่าค่ะมาแล้วค่ะ อ่าอ่าอ่าโอเคค่ะ นี่ไหม
ไม่ไม่เป็นไร โอเค
เอาเลยค่ะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอมือถือรูปหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวขอมือถือรูปหนึ่ง ขอกล้องพี่รูปหนึ่งค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะ อะไรค่ะ
เอาเลย
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ทาง น้องๆนะคะแล้วก็ทางกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือนะคะซึ่ง มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่พื้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตั้งด่านตรวจอยู่บริเวณ บ้านบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนี้นะคะเขาก็มาตั้งแถวนะคะแบบ คอยต้อนรับน้องๆที่ทำกิจกรรมนะคะปั่นจากสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อจะไปจังอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ตากใบค่ะก็เป็นการสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพนะคะที่ให้เห็นถึงอ่าโอเครอยยิ้มผ่านด่านไม่ได้มีบรรยากาศที่ตึงเครียดอะไรแต่ทาง ทหารเขาก็มายืนที่จะคอย สอบถามว่าเป็นยังไงบ้างมีน้ำดื่มหรือมียาดมยาหม่องอะไรไหมนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ มาต้อนรับกันนะคะแต่ว่าที่นี่ก็จะเห็นนะคะว่าสภาพของที่สามจังหวัดนะคะเวลาไปไหนก็ยังมีด่านตรวจที่ตั้งอยู่บนถนนนี้มากมายเลยนะที่ด่านนี้เขาก็มาต้อนรับแต่ด่านอื่นๆก็ผ่านไปปกติแล้วก็วันนี้ที่สภ.ตากใบทางตำรวจเองก็ มาอำนวยความสะดวกนะคะในการให้ทำกิจกรรมนะคะก็มาสอบถามว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้างก็ก็ถือว่าตอนนี้วันนี้กิจกรรมก็ผ่านพ้นไปเดี๋ยวจะไปสิ้นสุดกันที่อำเภอสายบุรีในคืนนี้และพรุ่งนี้ก็จะปั่นกันต่อจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีไปที่อำเภอหนองจิกนะคะแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า จะร่วมทำกิจกรรมรำลึก ยี่สิบ ปีเหตุการณ์ตากใบนะคะวันนี้นอกจากจะมารำลึกถึงเหตุการณ์ตากใบแล้วนะคะ การปั่นตามหาออกซิเจนก็เพื่อที่จะให้ย้อนรอยเหตุการณ์ให้เห็นนะคะว่าถ้าเกิดว่าการขาดออกซิเจนทำให้เสียชีวิตนั้นเป็นอย่างไรเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นการเรียกร้องถามหานะคะผู้ที่กระทำผิดนะคะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเหลือเวลาอีกสองวันคดีจะหมดอายุความนะคะจึงเรียกร้องให้ผู้ต้องหาทั้งสิบสี่รายเข้ามอบตัวหรือเจ้าหน้าที่ดำเนินการในการติดตามตัวมาให้ทันอายุความค่ะและติดตามกับ The Reporter สวัสดีค่ะ